สามสิบ นาทีต่อไปนี้ คุณจะพบกับรายการข่าววาไรตี้บันเทิงที่เจาะลึกทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังกับผม ประเด็นไหนร้อนเราจะตามติดเรื่องไหนโดน เราจะขยายจนคุณผู้ชมต้องหยุดและฟัง เพราะเราคือ True Insider ครับ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ True Insider ค่ะ วันหยุดพิเศษพิเศษวันสงกรานต์ทาง True Insider ก็ไม่พลาดที่จะนำอะไรพิเศษพิเศษมาฝากคุณผู้ชมแน่นอนค่ะ เป็นไงคะสองวันที่ผ่านมาไปเล่นน้ำสงกรานต์กันที่ไหนคะ จะตรงกับสถานที่เล่นน้ำสงกรานต์ที่เรานำมาฝากกันหรือเปล่า ไปชมกันเลยค่ะ
เดือนเมษายนเป็นเดือนที่คนไทยรู้ดีว่าเป็นเดือนที่มีอากาศร้อนที่สุด และหน้าร้อนแบบนี้ต้องมาคู่กับประเพณีที่โด่งดังไปทั่วโลก กับประเพณีวันสงกรานต์นั่นเองค่ะ สงกรานต์นอกจากจะเป็นวันหยุดยาวที่เปิดโอกาสให้คนไทยได้กลับไปอยู่กับครอบครัว และทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคล เนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทยค่ะ และที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ การเล่นน้ำสงกรานต์สาดน้ำเพื่อเป็นการดับร้อนค่ะ วันนี้เรามีสถานที่เล่นน้ำสงกรานต์ที่คนกรุงเทพนิยมออกไปเล่น ห้า อันดับมาฝากกันค่ะ อันดับหนึ่งถนนข้าวสารยังคงเป็นสถานที่อันดับหนึ่งที่หลายคนตั้งใจว่าต้องเดินทางไปคลายร้อนอย่างสนุกสนานเริงร่า กับการเล่นน้ำสงกรานต์บนถนนที่เต็มไปด้วยหนุ่มสาววัยรุ่นทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติที่มาร่วมคลายร้อนกันอย่างสร้างสรรค์ตั้งแต่เช้าจนถึงดึก โดยเส้นทางการเล่นน้ำของที่นี่นะคะ จะเริ่มต้นปิดการจราจรตั้งแต่หน้าสถานีตำรวจนครบาลชนะสงครามไปถึงสี่แยกคอกวัวเรื่อยไปจนเข้าสู่ถนนข้าวสาร ซึ่งจะมีการตั้งเวทีกลางเพื่อใช้เปิดงานพร้อมสร้างสีสันด้วยการแสดงดนตรีของศิลปินชื่อดังมากมายอีกด้วยค่ะ สวนสันติปราการ บริเวณนี้ต่อเนื่องมาจากถนนข้าวสารและถนนพระอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์สำหรับวันสงกรานต์ค่ะเพราะนอกจากได้เล่นน้ำสงกรานต์อย่างชื่นใจแล้ว ยังมีกิจกรรมวันเที่ยวสงกรานต์รอบเกาะรัตนโกสินทร์ชุมชนบางลำพู ถนนข้าวสาร ถนนพระอาทิตย์ และสวนสันติชัยปราการวิสุทธิกษัตริย์อีกด้วยค่ะเรียกได้ว่าเย็นฉ่ำกับการเล่นน้ำแล้วยังได้เที่ยวชมรอบเกาะรัตนโกสินทร์ที่ถือว่าเป็นความสวยงามของกรุงเทพอีกสถานที่หนึ่งเลยทีเดียวค่ะ อีกหนึ่งถนนที่วัยรุ่นชาวไทยและชาวต่างชาติให้ความสนใจนั่นก็คือถนนสีลม เพราะที่นี่เปิดให้เล่นน้ำสงกรานต์ได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เอาใจวัยรุ่นเป็นอย่างยิ่ง พร้อมทั้งยังมีสีสันจากบรรดาร้านค้าตลอดสองข้างทางของถนนที่นำกิจกรรมต่างๆมาให้เล่นกัน โดยที่นี่เริ่มต้นเล่นกันตั้งแต่บริเวณถนนสีลมทั้งขาเข้าและออก บริเวณด้านหน้าโรงแรมดุสิตธานียาวไปจนถึงแยกศาลาแดง และต่อไปจนถึงแยกนราลม รวมทั้งจะมีการปิดช่องทางจราจรเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำสงกรานต์ในเวลาบ่ายสองจนถึงสองทุ่มเลยค่ะ เรียกว่าเอาใจคนเปียกแต่กลัวดำได้ดีทีเดียวค่ะ ต่อมานั่นก็คือลานคนเมือง ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำหรับการจัดประเพณีสงกรานต์ตามประเพณีของไทยในทุกๆปี ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด แย้มยิ้มสนุกสนานสืบสานวัฒนธรรมไทย ดำรงไว้ประเพณีที่งดงาม โดยภายในงานมีกำหนดจัดพิธีทำบุญตักบาตรพระราชาคณะจำนวน สิบ รูป และพระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด รูป และพิธีรดน้ำขอพรผู้สูงอายุในวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และมีพิธีอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์จากพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติเขตพระนครมาประดิษฐานบนมณฑปณลานคนเมือง ให้ประชาชนภายในงานร่วมสักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล รวมทั้งมีการอัญเชิญพระพุทธรูปจำลองจากเก้าวัดที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพให้ประชาชนทั่วไปได้ร่วมพิธีสรงน้ำและเพื่อความเป็นสิริมงคล นอกจากนี้ยังมีการจัดบรรยากาศภายในงานให้คล้ายกับงานวัด และจัดกิจกรรมตามประเพณีสงกรานต์แบบไทย อาทิ ประเพณีรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ การแสดงศิลปวัฒนธรรม การละเล่นแบบไทย และการทำบุญก่อเจดีย์ทรายเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้ยังมีการรณรงค์ให้นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาร่วมในงาน แต่งกายด้วยผ้าไทยอีกด้วยค่ะ และที่สุดท้ายค่ะหน้าลานเซ็นทรัลเวิลด์ที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่จัดงานประเพณีสงกรานต์ติดต่อกันมาเป็นปีที่ แปด แล้วค่ะ กับงาน Bangkok สงกรานต์ Festival สองพันสิบห้า at Central World ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน ตั้งแต่เวลาเที่ยงวันจนถึง สี่ ทุ่มเลยค่ะ ซึ่งบริเวณลานกว้างนี้จะถูกเนรมิตให้กลายเป็นลานแห่งความชุ่มฉ่ำที่นอกจะได้สนุกสนานด้วยการเล่นน้ำแบบมันๆกันแล้ว ยังมีการจัดจุดเพื่อการเล่นน้ำตามประเพณีสงกรานต์ในวันขึ้นปีใหม่ไทย เช่นการสรงน้ำพระเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนในช่วงค่ำเวลาแห่งเสียงเพลงจะเริ่มต้นขึ้น เพราะมีการเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างคึกคัก รวมทั้งจัดบริเวณเพื่อฉีดโฟมแทนการเล่นน้ำสร้างสีสันใหม่ๆให้เทศกาลสงกรานต์ด้วยค่ะ
สงกรานต์ปีนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่เปียกหรือว่ายังเปียกไม่สะใจเนี่ยก็ลองไปกันดูได้นะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันเล่นสงกรานต์วันสุดท้ายแล้ว แต่ยังมีอีกหลายที่ที่ยังเล่นกันอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพัทยาวันไหล หรือว่าถ้าใกล้ๆนี้ก็มีพระประแดงค่ะ แต่ถ้าเล่นสงกรานต์แล้วเนี่ยก็ฝากดูแลตัวเองกันด้วยนะคะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่ ช่วงหน้าเราจะกลับมาดูความคิดเห็นของเหล่าดารา เกี่ยวกับเทรนด์ใหม่ที่ชื่อฮิปสเตอร์ค่ะ กลับมาพบกับ True Insider ในช่วงที่ สอง ค่ะ ถ้าพูดถึงเทรนด์ในยุคนี้เนี่ยก็หนีไม่พ้นฮิปสเตอร์แน่นอนค่ะ เด็กแนวเนี่ยเป็นยังต้องหลบไปเลยนะคะ เพราะว่าเทรนด์ฮิปสเตอร์เนี่ยฮิตเป็นอย่างมากเลยค่ะ จนมีคนบัญญัติบทบัญญัติขึ้นมา สิบ ข้อของการเป็นฮิปสเตอร์ค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันดีกว่าสำหรับความเป็นฮิปสเตอร์ในตัวเราว่ามีอะไรบ้างค่ะ
สำหรับประเทศไทย กระแสฮิปสเตอร์กลายเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่มีความร้อนแรงไม่แพ้ยุคสมัยหนึ่งที่มีการใช้คำว่าเด็กแนวเลยทีเดียวค่ะ สื่อต่างๆได้มีการนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับฮิปสเตอร์ในแง่มุมต่างๆเอาไว้มากมาย โดยมีการนิยามการเป็นฮิปสเตอร์เอาไว้ ว่าต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ อย่างแรกเป็นฮิปสเตอร์ต้องขี่จักรยานแนววินเทจ เราไม่ขับรถ เราไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ภาชนะที่เหมาะกับชีวิตแบบ slow life ของฮิปสเตอร์คือจักรยาน แต่ต้องเป็นจักรยานทรงย้อนยุควินเทจพร้อมตะกร้าหน้า หรือ fixed gear สีสันสวยงามเท่านั้นค่ะ จักรยานเสือภูเขาเสือหมอบไม่ถือว่าเป็นฮิปสเตอร์ เพราะว่ายัง slow ไม่พอค่ะ ต้องนั่งร้านกาแฟเก๋ๆ ไม่ใช่ร้านแฟรนไชส์ทั่วไป ใช้ วี เอส ซี โอ Cam แต่งภาพ แล้วอัพรูปลง Instagram รูปที่ฮิปสเตอร์ถ่ายต้องเป็นรูปที่เห็นใบหน้าน้อยที่สุด ฮิปสเตอร์ไม่ชอบใช้สายตาในการสื่อความหมาย และไม่ขายหน้าตา ดังนั้นเวลาถ่ายภาพก็จะหันหนีไปคนละทิศกับกล้อง ไม่ก็ปาดผมลงมาปิดบังใบหน้า หรือว่าทำผมยุ่งๆ มาปิดเพื่อให้เห็นพื้นที่ของใบหน้าน้อยที่สุด ฮิปสเตอร์สามารถใช้เท้าสื่อความหมายได้ทุกอารมณ์ มุมยอดนิยมในการถ่ายภาพเท้า คือก้มถ่ายเท้าตัวเอง และที่ยืนบนใบไม้แห้งจะเป็นฮิปสเตอร์มากขึ้น อย่างในวงการบ้านเราคงที่ถูกจัดว่าเป็นหนึ่งในฮิปสเตอร์ที่เข้าข่ายนี้ก็คือสาวแป้งโกะที่รูปภาพแต่ละรูปของเธอโพสต์ ก็ล้วนจะอยู่ในกลุ่มนี้แทบทุกรูปเลยก็ว่าได้ค่ะ มีเสื้อ Mary is Happy ข้อนี้น่าจะมาจากภาพยนตร์เรื่อง Mary is Happy เป็นภาพยนตร์แนวอินดี้หรือหนังนอกกระแสที่ใครเป็นฮิปสเตอร์ต้องดู แต่ขนาดตัวผู้กำกับเองยังงงว่าถูกเหมารวมว่าเป็นฮิปสเตอร์ ชอบอ่านหนังสือ การอ่านเป็นสิ่งที่ดี ซึ่งฮิปสเตอร์เองก็มีคุณสมบัตินี้เหมือนกัน แต่หนุ่มฮิปสเตอร์จะไม่พิสมัยการอ่านหนังสือยาวประเภทวรรณกรรม แต่จะเน้นอ่าน a day kinfolk หรือหนังสือที่จบเป็นเล่มๆไปค่ะ ตามติดโซเชียล หนุ่มอินดี้อาจจะไม่ต้องติดตามข่าวสารหรืออัปเดตชีวิตมากมายนะ แต่กับฮิปสเตอร์โซเชียลเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ ต้องอัปเดต ต้องแชร์ ต้องไลค์ รักสัตว์เกือบทุกชนิด เพราะความเมตตาเป็นสิ่งที่ดี ฮิปสเตอร์ก็ต้องมีสิ่งนี้เหมือนกัน หากเจอสัตว์ป่วยจะรีบเข้าไปช่วยเหลือ หรือถ้าเห็นแมวตามสถานที่ต่างๆ จะอดไม่ได้ที่จะวิ่งไปหอมและเล่นกับมันอย่างคุ้นเคย โอ้ ดูดีมากๆค่ะ